ตรงนี้เราจะอยู่ตรงจุดมุมสูงสุดนะครับของแปลงที่ดิน5ไร่3งาน91ตารางวานะครับ ตรงนี้นะ หลักเขตน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ
อันนี้ของใครนี่ ข้างหน้า
น่าจะเป็นแทงน้ำไว้ใช้ครับ
เข้าสวนนั่นแหละนะ
ใช่ นี่นะครับลักษณะของที่ดินปัจจุบันนี้
เป็นสวนมะพร้าว
ใช่วันนี้วันที่
วันที่12
12 กรกฎาคม 2563 นะครับข้างบนจะเป็น property ของ The Cape นะครับ อันนี้รปภ.ที่ดูแลในส่วนของ The Cape เนี่ย Five Star Villa เนี่ยนะครับ
ไอ้ฝั่งนี้มันก็ติดสุดแค่นี้
ครับ
สุดแค่ตามโค้งตามถนนนี่แหละ
นะครับ ตอนนี้ นะครับ
อ๋อแล้วจะเดินทางนะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าพรุ่งนี้
ตรงนี้นะครับเป็นลานจอดรถทัวร์
ก็หยุดงานนะ พรุ่งนี้ก็หยุดงานนะเดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยว
ทัวร์จีนนะครับ
น้องหันหน้ามานี่ถ่ายติดพี่ด้วย
ครับถ่ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นสวนมะพร้าวเต็มเลยมะพร้าวน้ำหอมเต็มอยู่นี่ โอ้ดิน โอเค
ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปจุดนู้น
อืม
นะครับ แล้วครับ ตั้งแต่นี้ไปนะครับยาวขึ้นไปถึงข้างบนคือแนวแปลงที่ดินที่เขตติดต่อกับ ลานจอดรถทัวร์จีนนะครับ พี่สุวัสดิ์ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือทาง ที่ทางเจ้าของที่ดิน5ไร่เนี่ยเขาซื้อเข้ามานะครับความกว้างก็4 เมตรครับผม นะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะแล้วนะครับบริเวณนี้ อันนี้ก็คืออีกทางหนึ่งที่สามารถเข้าได้นะครับเป็นทางสาธารณะนะครับผม ที่จะเข้าไปใน ส่วนของ วิลล่าโครงการ The Cape นะครับ นี่นะครับ นี่คือแนวรั้วของแปลงที่ดินนะ นี่นะครับ ยาวขึ้นไป นะครับ แต่ว่า ที่ดินแปลง5ไร่เนี่ยก็จะถึงแค่บริเวณตรงนี้นะ ติดกำแพงนี้ นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ส่วนติดกับที่ดินโครงการวิลล่าตรงนี้เป็น เขาเรียกโครงการบ้านยามูนะครับ
หันมานี่หันมานี่
ฝั่งนี้บ้านยามู แต่ว่ามีป้อมยามอยู่ไม่ได้ผ่านเส้นนี้ของเขาจะแวะเข้าไปอีกเส้น
นี่อันนี้ไปชนกำแพงเลยไม่ใช่
ครับสุดแค่กำแพงตรงนั้นนะ
แล้วก็มานี่ นะมาเรื่อยๆมาได้
ตรงนั้นนะ
มาถึงนี่ก็หักไปนี่ใช่ไหม
ใช่
ตามนี้เลยใช่ไหม
ครับ ตามนี้เลยครับก็คือเข้าได้
คนทองพันเต้ใช่ไหม
ครับ
สวยสวยสวย โอเคนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกทางนี้
เอาทางนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเค อ่ะพอ
อันนี้ทางเข้าอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ เป็นทางสาธารณะ นะครับเข้าโครงการของอารานายามูนะครับ ครับ แต่เราไม่ต้องผ่านป้อมยามเราก็ตรงมาเลย ถึงแปลงที่ดินเลยครับอันนี้คือแปลงที่ดินเลยเนี่ย คือตรงมุมที่เราถ่าย เมื่อกี้นะ นี่นะครับ ครับตามนี้เลย ครับตรงที่เห็นตรงเสาไฟป่ามะม่วง มะพร้าวตรงนู้นจะเป็นในส่วนของแปลงที่ดิน5 ไร่ 1 งาน 5 ไร่ 3 งาน 91 ตารางวาที่ขายฝากกันนะ ในลักษณะท่าเรือ แหลมยามูท่าเรือแหลมยามูนะครับแบบนี้ จอดสนิทเพราะพิษจากโควิดนะครับ นี่เลย แล้วก็อีกอย่าง ครับ ตรงนี้คือทางเข้าแปลงที่ดินนะที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างใน ส่วนของแปลงที่ดินที่ออกมาอันนี้คือทางเข้านะครับ เข้ากว้างประมาณ4 เมตร นะครับ